สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียง
แคะหู
โอเค แล้วมาเริ่มจากฟองน้ำกันก่อนเลยนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะ
นี่ค่ะ คัตตำบัตรค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ต่อไปอะไรคะ
บนไดของเล่นค่ะ
เดี๋ยวเราฟังกันเลยค่ะ ต่อไปอะไรคะ
ที่ตัดไม้แคะอะไรแบบนี้ค่ะ
ต่อไปอะไรคะ
ขั้วตักดินค่ะ
พวกตัดดินค่ะ ต่อไปอะไรคะ
ขวานค่ะ
ขวานค่ะ ต่อไปอะไรคะ
โคนดำหัวโตค่ะ
ค้อนปอนค่ะ ต่อไปอะไรคะ
คิตตี้ค่ะ
คิตตี้ค่ะ ต่อไปอะไรคะ
คิตตี้
คิตตี้ค่ะ ต่อไปอะไรคะ
หัวใจ
หัวใจค่ะ บายค่ะ เขาเจอ บายค่ะ เขาจบคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ แค่นี้นะคะ
ไม่ค่ะ